นะคะมาบทที่2นะคะบทที่2ที่เรากำลังจะเรียนต่อไปนี้นะคะก็คือเรื่องว่าโจทย์ปัญหาสมการเชิงเส้น2ตัวแปรนั่นเองนะคะ จริงๆแล้ว สมการเชิงเส้น2ตัวแปรเนี่ยนักเรียนเคยผ่านตามาบ้างและนักเรียนเคยเรียนมาแล้วนะคะในตอนม.1 นะคะแต่ว่าพอมาตอนม.2 เนี่ยจะเป็นการต่อยอดนั่นเองนะคะจะเป็นในส่วนของโจทย์ปัญหานั่นเองแต่ก่อนที่เราจะไปทำโจทย์ปัญหาสมการเชิงเส้น2ตัวแปรกันเนี่ยนักเรียนก็จะต้องมีพื้นฐานของการแก้สมการที่แน่นก่อนนะเพราะว่าถ้าเกิดนักเรียนแก้สมการไม่เป็นแล้วนักเรียนไปทำโจทย์ปัญหาเนี่ยมันก็จะทำให้ยากขึ้นไปอีกนั่นเองนะคะดังนั้นเดี๋ยวเรามาทบทวนวิธีการแก้สมการกันนิดนึงนะคะการแก้สมการเชิงเส้น2ตัวแปรเนี่ยก็คือการหาคำตอบของสมการหรือหาคำตอบของค่าของตัวแปรนั่นเองนะคะซึ่งวิธีการในการหาคำตอบก็ทำได้หลายแบบมากไม่ว่าจะเป็นการจัดรูปแล้วก็การแทนค่า หรือการ วาดกราฟก็ได้นะคะหรือจะเป็นการกำจัดตัวแปรก็ได้นั่นเองนะคะมีวิธีการได้หลายแบบแต่ว่าในตอนนี้ที่ครูจะทบทวนให้เนี่ยครูจะขอเลือกเป็นการใช้วิธีการกำจัดตัวแปรเป็นหลักละกันนะคะวิธีการอื่นๆถ้าเกิดนักเรียนถนัดหรือนักเรียนชอบนักเรียนสามารถใช้วิธีพวกนั้นตอนทำข้อสอบได้ไม่ได้ฟิกนะคะแต่ว่าตอนที่เราเรียนกันตอนนี้ครูจะไม่ได้มาทำทุกวิธีการให้ดูทั้งหมดเนาะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเสียเวลานะคะโอเคนะคะ คำตอบรูปแบบคำตอบของสมการก็มีได้หลายรูปแบบเหมือนกันนะคะ มีทั้งแบบมีคำตอบเดียวนะคะหรือจะเป็นแบบไม่มีคำตอบเลยก็ได้หรือจะเป็นการที่มันมีหลายคำตอบก็ได้นั่นเองนะคะก็อยู่ที่ว่าสมการนั้นเป็นลักษณะแบบไหนนะคะอ่ะเรามาดูกันนะคะตัวอย่างที่1เดี๋ยวเราจะมาเริ่มแก้สมการกันเลยนะคะตัวอย่างที่1จงแก้ระบบสมการต่อไปนี้เขาให้สมการมา2สมการนะคะอย่างแรกเลยวิธีการก็คือเราจะทำการ ตั้งชื่อก่อน ขั้นที่1ขั้นแรกเลยนะคะเราจะตั้งชื่อให้สมการก่อน เพราะว่าเราจะได้เรียกได้ง่ายขึ้นนะคะอ่ะอันนี้ครูให้ชื่อว่าเป็นสมการที่1อันนี้เป็นสมการที่2นะคะตั้งชื่อให้มันก่อนเลยเพราะถ้าเกิดเราจะกล่าวถึงเนี่ยแล้วเราต้องมานั่งพูดว่า สมการ x บวก 2y เท่ากับ1สมการ x ลบ 2y เท่ากับ5พูดแบบนี้บ่อยๆมันก็อาจจะเสียเวลาก็ได้นะคะดังนั้นถ้าเกิดเราตั้งชื่อเนี่ยเราก็เรียกมันสมการที่1สมการที่2เลยเนี่ยมันก็จะง่ายกว่านั่นเองนะคะจากนั้นพอตั้งชื่อแล้วเราก็จะมาเริ่มกำจัดตัวแปรกันนะคะในที่นี้เวลานักเรียนจะกำจัดตัวแปรเนี่ยนักเรียนก็ไปดูเลยว่านักเรียนจะกำจัด x หรือก่อนหรือ y ก็ได้กำจัดตัวแปรไหนก่อนก็ได้ ถ้าจะกำจัด x นักเรียนก็ไปโฟกัสที่ x ดูซิว่า x สัมประสิทธิ์เท่ากันหรือยังถ้าสัมประสิทธิ์ของตัวแปรเท่ากันและนักเรียนก็สามารถกำจัดมันได้ ถ้านักเรียนไปจะกำจัด y นักเรียนก็ไปโฟกัสที่ y โอเคไหมคะอ่ะงั้นข้อนี้เรามาดูที่ x ก่อน ถ้าเรามาดูที่ x สัมประสิทธิ์ของ x เท่ากันยัง เท่ากันแล้วถูกไหมคะเพราะว่าสัมประสิทธิ์ของมันคือ1เพราะฉะนั้นเราสามารถกำจัด x เลยได้ ถ้าเราอยากจะกำจัด x เราก็จับสมการ2สมการนี้ไป ลบกันนั่นเอง นะคะแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากกำจัด x ก่อนเราอยากกำจัด y ก่อนอย่างเงี้ยเราก็ไปโฟกัสที่ y เฮ้ยสมการ2สมการนี้สัมประสิทธิ์ของ y ก็เท่ากันนะเพราะฉะนั้นเราก็สามารถกำจัด y ได้นะคะแต่ว่าถ้าเกิดเราอยากจะกำจัด y ถ้าเราอยากจะกำจัด y เราต้องจับ2สมการนี้ไปบวกกันนั่นเอง วิธีการจะดูว่าเราจะจับสมการไปบวกหรือไปลบกันดูยังไงดูตรงเครื่องหมายนะคะดูตรงเครื่องหมายถ้าเครื่องหมายเหมือนกันถ้าตัวแปรนั้นเครื่องหมายเหมือนกันอย่างเช่น x เนี่ย เครื่องหมายเหมือนกันก็คือเป็นบวกทั้งคู่เลยเครื่องหมายเหมือนกันเราจะจับไปลบกันมันถึงจะลบกันหมด แต่ถ้าเครื่องหมายต่างกันอย่างตัวแปร y เนี่ย ตัวแปร y เครื่องหมายต่างกันถ้าอยากจะกำจัดมันต้องจับไปบวกกันมันถึงจะหักล้างกันหมดนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นข้อที่1ตัวอย่างที่1เนี่ยนักเรียนจะเลือกกำจัดอะไรก็ได้งั้นครูขอเลือกกำจัดตัวแปร y แล้วกันครูอยากบวกนะคะครูชอบบวกอ่ะงั้นก็เอาสมการที่1ไปบวกกับสมการที่2เลย เวลานักเรียนทำนะก็คือเอาฝั่งซ้ายทำกับฝั่งซ้ายฝั่งขวาทำกับฝั่งขวานะคะอ่ะฝั่งซ้ายก็จะเป็น x บวก 2y บวกกับ 2บวกกับ x ลบ 2y ฝั่งขวาก็เป็น1บวกกับ5นะคะจากนั้นฝั่งซ้ายมามีวงเล็บถอดวงเล็บให้เรียบร้อยหลักการในการถอดวงเล็บถ้าหน้าวงเล็บเป็นบวกก็ถอดได้เลยเครื่องหมายไม่ต้องเปลี่ยนใดๆทั้งสิ้นแต่ถ้าหน้าวงเล็บเป็นลบ นักเรียนต้องเปลี่ยนข้างในเป็นเครื่องหมายตรงข้ามนั่นเองนะคะอ่ะอันนี้ถอดได้เลย x บวก 2y บวก x ลบ 2y ฝั่งขวาก็1บวก5ก็ได้6นะคะอ่ะฝั่งซ้ายนะคะเราจะดูตัวแปรที่มันเหมือนกันเนาะ x บวก x นะคะ x บวก x ได้ 2x นะคะ 2y ลบ 2y 2y ลบ 2y ได้ 0 เพราะฉะนั้นตัวแปร y หายก็เหลือ 2x เท่ากับ 6 นั่นเองจากนั้นย้าย 2 ไปหารเราจะได้ว่า x ของเรามีค่าเท่ากับ 3 นะคะได้ค่า x ออกมาแล้ว แต่ว่าเรายังไม่จบถูกไหมเพราะว่าเราต้องหาค่า y ต่อดังนั้นนะคะเราจะเอาค่า x ที่ได้เนี่ยไปแทนค่า x เท่ากับ 3 ในสมการที่นักเรียนเลือกเอานักเรียนจะแทนในสมการที่ 1 หรือสมการที่ 2 ก็ได้ผลลัพธ์เท่ากันนะคะครูขอเลือกเอาไปแทนในสมการที่ 1 ละกัน แทนค่า x ลงไปเลย ก็จะได้ออกมาเป็น3บวก 2y เท่ากับ 1นะคะย้ายข้างเราจะย้าย3ไปฝั่งขวานะคะกลายเป็น 1ลบ3นะคะ 2y 1ลบ3ได้ลบ2นะคะ จากนั้นเราต้องการค่า y เนาะย้าย2ไปหาร y ของเราก็จะได้ออกมาเป็นลบ1นะคะ ได้ค่า y ออกมาแล้ว โอเค ได้ y เป็นลบ1นะคะ จากนั้นก็อย่าลืมนะคะ สุดท้ายต้องสรุปคำตอบด้วย ดังนั้นระบบสมการนี้ มีคำตอบคือ เวลาเราสรุปคำตอบเนี่ย เราจะสรุปให้อยู่ในรูปของคู่อันดับนะคะ ก็เป็น 3 กับลบ1นั่นเองแบบนี้คู่อันดับ อย่าลืมนะคู่อันดับเนี่ยนักเรียนจะสลับไม่ได้ นักเรียนจะเอาลบ1ขึ้นก่อนแล้ว3แบบนี้ไม่ได้นะคะ โอเคเนาะ เพราะว่า3ขึ้นก่อนเพราะว่า3คือค่า x นะคะ โอเค อันนี้คือการแก้สมการในข้อที่1ต่อไปนะคะ มาดูตัวอย่างที่2ต่อเลยนะคะ ตัวอย่างที่2เหมือนเดิมเลย อย่างแรกเลย ขั้นแรกสุดก็คือการตั้งชื่อให้มันก่อน จะได้เรียกง่ายๆ ตั้งชื่อให้ก่อนเลย อันนี้เป็นสมการที่1 อันนี้เป็นสมการที่2มา จากนั้นเราก็จะมาทำการเริ่มกำจัดตัวแปรกันนะคะ สแกนก่อนเลยดูซิว่าตัวแปรของเรามีตัวไหนที่มันมีสัมประสิทธิ์เท่ากันหรือยัง ก็ยังไม่มีถูกไหมคะ x ก็สัมประสิทธิ์ยังไม่เท่ากัน y ก็ยังไม่เท่ากันนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราจะต้องมาเลือกว่าเราจะกำจัดอะไร อันนี้ครูขอเลือกกำจัด x แล้วกันนะคะ ถ้าเรากำจัด x เราก็ไปโฟกัสที่ x เราต้องทำให้สัมประสิทธิ์ของ x เท่ากันนะคะ ตอนนี้มันยังไม่เท่า ดังนั้นเราจะต้องมาหาคอรนอของมันนะคะ2กับ3คอรนอคือ6 ดังนั้นเราจะทำให้ตัวแปร x ของเราเป็น 6x นะคะ อยากให้จากในสมการที่1เนี่ย เราอยากให้ 2x เป็น 6x เราก็ต้องทำการคูณ 3 เข้าไปนะคะเวลาเขียนก็คือเอาสมการที่1คูณด้วย 3 เขียนบรรยายด้วยนะ แล้วตอนนี้เรากำลังจะทำโดยการที่เอาสมการที่1คูณ3เข้าไปก็เขียนลงไปนะคะ เอา3คูณเข้าไปในสมการที่1จะกลายเป็น 6x บวก 12y เท่ากับ 9 นะคะอันนี้คูณเข้าไปแล้ว พอหน้าตาเปลี่ยนปุ๊บ เราก็ต้องตั้งชื่อให้มันใหม่นะคะ หน้าเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนชื่อใหม่นะคะ เป็นสมการที่ 3 ต่อมานะคะ เราจะทำให้สมการที่2จาก 3x เป็น 6x เราก็ต้องคูณ2เข้าไป เอาสมการที่2คูณด้วย2กลายเป็น 6x บวก 12y เท่ากับ 16นะคะเหมือนเดิมเลย พอหน้าเปลี่ยนปุ๊บก็ต้องตั้งชื่อให้เขาใหม่ เป็นสมการที่4โอเคนะคะพอเรามาดูสมการที่3กับสมการที่4นะสังเกตว่าเฮ้ยตัวแปร x สัมประสิทธิ์เท่ากันแล้วแต่ว่าตัวแปร y ก็สัมประสิทธิ์เท่ากันถูกไหมเพราะฉะนั้นเราจะเลือกกำจัดนะคะเราจะกำจัดเหมือนเดิมแหละกำจัดถ้าเรากำจัด x ปุ๊บ x เครื่องหมายเหมือนกันเราก็ต้องจับ2สมการไปลบกัน x ถึงจะหายนะคะดังนั้นครูเอาสมการที่3ตั้งลบด้วยสมการที่4 6x บวก 12y ลบกับ 6x บวก 12y ฝั่งขวาก็เป็น9ลบ16นะคะฝั่งซ้ายถอดวงเล็บให้เรียบร้อยก่อนนะคะวงเล็บแรกถอดออกมาเป็น 6x บวก 12y วงเล็บหลังหน้าวงเล็บเป็นเครื่องหมายลบเพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนข้างในเป็นเครื่องหมายตรงข้ามก็เป็นลบ 6x ลบ 12y ฝั่งขวาก็เป็น9ลบ16มาต่อเลยนะคะมาดูที่ตัวแปร x 6x ลบ 6x ได้0หมดหมดต่อไปตัวแปร y 12y ลบ 12y ก็ก็ได้0เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นฝั่งซ้ายเหลือ0ฝั่งขวา9ลบ16ได้ลบ7อ้าว0เท่ากับลบ7จริงไหมทุกคน ไม่จริงถูกไหมคะ0ไม่เท่ากับลบ7เพราะฉะนั้น สมการนี้ ไม่เป็นจริงโอเคปะเพราะฉะนั้นข้อนี้มีคำตอบไหมทุกคนสมการไม่เป็นจริง ดังนั้น ระบบ สมการนี้ ไม่มีคำตอบนั่นเอง นะคะ จบเรียบร้อยสมการไม่เป็นจริงนะคะข้อนี้ก็ไม่มีคำตอบ ตัวอย่างที่2ต่อไปตัวอย่างที่3นะคะมาแก้สมการต่อ เดี๋ยวย้อนกลับไปตัวอย่างที่2นิดนึงนะคะนักเรียนจริงๆแล้วนักเรียนมีวิธีการสังเกตง่ายๆนะทุกคนพอเราทำมาถึงสมการที่3กับสมการที่4แล้วสังเกตว่าถ้าเราดูดีๆนะสังเกตว่าเฮ้ยฝั่งซ้ายอ่ะมันเท่ากันเลยถูกปะ มันเท่ากันเลยถ้าเราจับไปลบกันยังไงมันก็ต้องเหลือ0แน่ๆถูกปะแต่ฝั่งขวาของเราอ่ะมันไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นถ้ามันไม่เท่ากันมันจับไปลบกันยังไงมันก็ไม่ได้0ฝั่งซ้ายเป็น0ฝั่งขวาไม่0สมการมันเป็นจริงได้ไหม มันก็ไม่ได้ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเราถ้าเกิดเราไปทำข้อสอบเนี่ยแล้วนักเรียนทำมาถึงตรงนี้นักเรียนก็ตอบได้เลยนะคะ มันไม่เป็นจริงแน่ๆนะคะฝั่งซ้ายเป็น0ฝั่งขวาไม่ใช่0เนี่ย ยังไงก็ไม่จริงนะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ไม่มีคำตอบนั่นเอง โอเคเนาะเผื่อไปทำช้อยนะคะ มาตัวอย่างที่3นะคะ เหมือนเดิมเลยขั้นแรกขั้นที่1ตั้งชื่อก่อน ตั้งชื่อให้เขาก่อนเราจะได้เรียกถูก อันนี้เป็นสมการที่ 1 อันนี้เป็นสมการที่ 2 เหมือนเดิมนะคะเราจะมาเลือกกำจัดตัวแปรกัน ตอนนี้ ยังไม่เท่ากันเลยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราจะเลือกเราจะกำจัดตัวแปร x หรือตัวแปร y ก็ได้ ครูขอเลือกกำจัดตัวแปร อะไรเดี๋ยวตัวแปร x ก็ได้นะคะถ้าเอาตัวแปร y ก็ได้ดีกว่าเอาตัวแปร y บ้าง เมื่อกี้กำจัด x ไปแล้วนะคะ ถ้าเราอยากจะกำจัด y นะคะ ตัวนี้ 2 กับ 6 เราต้องหาคอรนอนะคะ2กับ6คอรนอคือ 6นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะทำให้ y ของเราเป็น 6y แต่ว่าในสมการที่ 2 เนี่ยเป็น 6y แล้ว เราไม่ต้องไปทำอะไรกับมันและ เราไปทำในสมการที่ 1 อย่างเดียว สมการที่ 1 เราจะทำให้ 2y เป็น 6y เราก็ต้องคูณ 3 เข้าไป นักเรียนเวลานักเรียนทำนักเรียนอย่าลืมนะ ถ้านักเรียนคูณต้องคูณทั้งสมการทั้งสองข้างนะคะ ให้มันเท่ากันนะคูณเข้าไปกลายเป็น 3x ลบ 6y เท่ากับลบ 9 หน้าตาเปลี่ยนไปก็ตั้งชื่อให้เขาใหม่ เป็นสมการที่ 3 นะคะ หน้าตาเปลี่ยนก็เปลี่ยนชื่อใหม่นะคะ คราวนี้ในสมการที่ 2 กับสมการที่ 3 ตัวแปร y เท่ากันและสัมประสิทธิ์เท่ากันเลยนะคะ งั้นเราจะมากำจัดตัวแปร y กันนะคะ แต่ว่าในสมการที่ 2 กับสมการที่ 3 เนี่ย y เครื่องหมายต่างกัน ถ้าอยากให้ y หาย เครื่องหมายต่างกันต้องจับไปบวกกันนั่นเอง เอาสมการที่ 2 บวกกับสมการที่ 3 ลบ 3x บวก 6y บวกกับ 3x ลบ 6y ฝั่งขวาก็เป็น 9 บวกกับลบ 9 นะคะ ฝั่งซ้ายถอดวงเล็บให้เรียบร้อยก่อน หน้าวงเล็บเป็นบวก เพราะฉะนั้นนักเรียนถอดได้เลย อันนี้ก็เป็น 9 บวกกับลบ 9มาดูตัวแปร x กันก่อนแล้วกัน ลบ 3x บวก 3x ได้ 0 ถูกไหม ต่อมา 6y ลบ 6y ก็ได้ 0 เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้น ฝั่งซ้ายเนี่ยเหลือ 0 ฝั่งขวา 9 บวกลบ 9 ก็ได้ 0ข้อนี้พอมาถึงตรงนี้แล้วมันได้เป็น 0 เท่ากับ 0 นะทุกคน อันนี้สมการเป็นจริงไหม สมการเป็นจริงนะคะ เพราะฉะนั้นแต่ว่าข้อนี้ตัวแปรหายไปหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามันหน้าตาเป็นแบบนี้ ระบบสมการนี้ มีหลายคำตอบนั่นเอง นะคะ อย่างตัวอย่างที่ 2 เมื่อกี้เนี่ยสมการมันไม่เป็นจริงนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยไม่มีคำตอบ แต่ว่าอันนี้สมการเป็นจริงนะคะ มันก็มีหลายคำตอบนั่นเองนะคะ อันนี้ในการที่มันมีหลายคำตอบอย่างนี้ทุกคน ถ้านักเรียนวาดกราฟเนี่ยจะสังเกตเห็นว่า ถ้าเราวาดกราฟนะคะ ถ้าเราวาดกราฟเนี่ยจะสังเกตเห็นว่ากราฟของเราเนี่ยมันจะอยู่ในลักษณะที่มันทับกันนั่นเองนะคะสองอันเนี้ยมันจะทับกันอยู่มันจะเป็นสมการที่ทับกันพอมันทับกันปุ๊บคำตอบของสมการเนี่ยก็คือจุดตัดของกราฟถูกปะถ้ามีคำตอบเดียวก็คือหมายความว่ามันมีจุดตัดกันจุดเดียวอันนี้ก็คือคู่อันดับอะไรก็ว่าไปอันนี้คือคำตอบถูกไหมแต่ถ้าเกิดมันไม่มีคำตอบหมายความว่ามันขนานกันพอมันขนานกันมันไม่มีจุดตัดเกิดขึ้นดังนั้นมันก็เลยไม่มีคำตอบแต่ว่าในลักษณะแบบข้อ3เนี่ยคือกราฟเนี่ยมันจะทับกันเลยอ่ะมันจะอยู่บนเส้นตรงเดียวกันทับกันพอมันทับกันปุ๊บจุดอ่ะมันก็เลยมีหลายจุดที่มันทับกันจุดตัดกันนะคะเพราะฉะนั้นมันก็เลยมีหลายคำตอบนั่นเองโอเคเนาะอันนี้ครูอาจจะวาดแบบไม่ได้ทับกันนะทุกคน นักเรียนก็โปรดเข้าใจนิดนึงนะคะโอเคนะคะการมีหลายคำตอบก็คือมันทับกันพอกราฟมันทับกันปุ๊บมันก็เลยมีหลายคำตอบนั่นเอง อันนี้ครูจะไม่ได้วาดกราฟให้ดูทุกข้อนะ นักเรียนไปลองเช็คดูก็ได้นะคะ ตัวอย่างที่3ต่อไปตัวอย่างที่4นะคะมาตัวอย่างที่4เรามาดูกันตัวอย่างที่4ตัวอย่างที่4เนี่ยหน้าตาของมันเนี่ยจะแตกต่างจากข้ออื่นนิดนึงนะคะข้อที่ผ่านมาจะสังเกตเห็นว่าเอ้ยไอ้พวกนี้เนี่ยเห็นไหมฝั่งหนึ่งเป็นตัวแปรฝั่งหนึ่งเป็นตัวเลขหมดเลยถูกไหมคะแต่ว่าในตัวอย่างที่4เนี่ย มันมารวมกันอยู่ฝั่งเดียวกันหมดเลยถูกปะคะเพราะฉะนั้นในตัวอย่างที่4เนี่ย เราจะต้องมีการจัดรูปนั่นเอง แต่ก่อนจะจัดรูปนะคะเราก็เหมือนเดิมตั้งชื่อให้เขาก่อนนะคะเราจะได้เรียกได้อันนี้เป็นสมการที่1สมการที่2เวลาที่มันอยู่รวมกันแบบนี้นะคะเราจะต้องจัดรูปก่อนนะคะจัดรูปให้ฝั่งหนึ่งเป็นตัวแปรก่อนฝั่งหนึ่งเป็นตัวเลขนะคะโอเคเนาะอ่ะงั้นเราจะทำการจัดรูป สมการที่1นะคะ การจัดรูปเนี่ยไม่ได้มีการคูณอะไรเข้าไปนะทุกคนแค่จัดรูปเฉยๆอ่ะครูจะทำการย้ายตัวเลขไปฝั่งขวา ทำให้ฝั่งซ้ายเป็นตัวแปรอย่างเดียวฝั่งขวาเป็นตัวเลขนะคะจะได้ออกมาเป็น 3x บวก 2y เท่ากับ 2 หน้าตาเปลี่ยนใช่ไหมก็ต้องเปลี่ยนชื่อให้เขาใหม่ เป็นสมการที่ 3 เหมือนกันสมการที่ 2 ต้องจัดรูปก็ จัดรูปสมการที่ 2 จะได้ออกมาเป็น 2y 2 2x บวก 2y เท่ากับลบ1แล้วก็เปลี่ยนชื่อใหม่ ให้เขาเป็นสมการที่ 4 นั่นเอง โอเค พอจัดรูปเรียบร้อยแล้วฝั่งหนึ่งเป็นตัวแปรฝั่งหนึ่งเป็นตัวเลขเรียบร้อยนะคะ เราจะมาเริ่มกำจัดตัวแปรกันนะคะ อันนี้ ถ้าเราสแกนเนี่ยสังเกตว่ามันมีตัวแปร y เท่ากันแล้วอะนะคะสัมประสิทธิ์ของ y เท่ากันแล้ว เพราะฉะนั้นเรากำจัด y ได้เลยนะคะ ไปดูเครื่องหมาย y เครื่องหมายเหมือน ถ้าอยากให้ y หายเราต้องจับสมการ2สมการไปลบกัน ถ้าเครื่องหมายเหมือนกันต้องจับไปลบ เครื่องหมายต่างกันต้องจับไปบวกนะคะ ดังนั้นเราจะเอาสมการที่3ตั้งลบกับสมการที่4 ก็เป็น 3x บวก 2y ลบกับ 2x บวก 2y ฝั่งขวาก็เป็น 2 ลบกับลบ1ฝั่งซ้ายนะคะ ถอดวงเล็บให้เรียบร้อย วงเล็บแรกถอดได้เลย วงเล็บหลังหน้าวงเล็บเป็นเครื่องหมายลบ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเปลี่ยนข้างในเป็นเครื่องหมายตรงข้าม ฝั่งขวาก็ลบเจอลบเป็นบวก2บวก1นะคะฝั่งซ้าย 3x ลบ 2x 3x ลบ 2x ได้ x 2y ลบ 2y 2y ลบ 2y เหลือ 0 นะคะ เพราะฉะนั้นฝั่งซ้ายเหลือแค่ x ฝั่งขวา2บวก1เป็น 3 นะคะได้ค่า x ออกมาแล้ว ยังไม่จบ ได้ค่า x ออกมาแล้ว เราก็ต้องแทนค่าต่อ แทนค่า x เท่ากับ 3 ในสมการที่นักเรียนจะเอาไปแทนในสมการที่ 1 2 3 หรือ 4 ก็ได้นะคะ เพื่อหาคำตอบแทนในสมการไหนก็ได้ ครูขอเลือกแทนในสมการที่ 4 แล้วกัน แทนในสมการที่ 4 แทนค่า x ลงไปนะคะ 2 คูณกับ 3 บวกกับ 2y เท่ากับลบ1อันนี้2คูณ3เป็น 6 6บวก 2y เท่ากับลบ1ย้ายข้างนะคะ ย้าย 6 ไปฝั่งขวา กลายเป็นลบ1ลบ6ลบ1ลบ6กลายเป็นลบ7นะคะ จากนั้นก็เราต้องการหาค่า y เนอะเราก็ย้าย 2 ไปหาร กลายเป็น y เท่ากับลบ7ส่วน2นะคะ ตัวนี้เนี่ยค่า y ของเราเนี่ยนักเรียนจะทำออกมาเป็นทศนิยมก็ได้นะคะ จะทำเป็นจำนวนคละก็ได้ แต่ว่าครูขอตอบเป็นเศษเกินเลยแล้วกัน ครูไม่ทำต่อแล้วนะคะ สรุปคำตอบ ดังนั้นระบบสมการนี้ มีคำตอบคือ ตอบให้อยู่ในรูปของคู่อันดับนะ ก็จะเป็น 3 กับลบ7ส่วน2นะคะ แบบนี้ อันนี้คือข้อที่4ต่อไปตัวอย่างที่5นะคะ ตัวอย่างสุดท้ายเนาะ มาดูตัวอย่างที่5กัน ตัวอย่างที่5สังเกตว่าตัวนี้มันเป็นทศนิยมใช่ไหมถูกไหมอย่างแรกเลยตั้งชื่อก่อนละกัน ตั้งชื่อให้เขาก่อน อันนี้เป็นสมการที่ 1 อันนี้เป็นสมการที่2นะคะอ่ะจากนั้นสมการ2สมการนี้สังเกตว่ามัน ฝั่งหนึ่งเป็นตัวแปรและฝั่งหนึ่งเป็นตัวเลขแล้วเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องจัดรูปให้มันแล้วนะคะเราก็จะมาเลือกกำจัดตัวแปรกันเลยนะคะแต่ว่าคราวนี้ในสมการ2สมการนี้มันอยู่ในรูปของจุดทศนิยมถูกไหมถ้าเกิดใครที่แบบว่าไม่แม่นวิธีการบวกลบคูณหารทศนิยมอย่างเงี้ยนักเรียนจะทำให้มันเป็นจำนวนเต็มก่อนก็ได้นะคะโดยการที่สังเกตว่าเอ้ยอันนี้มันคือทศนิยม1ตำแหน่งนะคะเราต้องการให้มันเป็นจำนวนเต็มเราก็สามารถทำการเอา10คูณเข้าไปนั่นเองอ่ะเราจะทำให้มันเป็นจำนวนเต็มเนาะเราจะเอาสมการที่1คูณด้วย10เข้าไปก่อน สมการที่1คูณด้วย10เข้าไปจะกลายเป็น 2x ลบ 3y เท่ากับลบ5ตั้งชื่อให้ใหม่ เป็นสมการที่3เหมือนกันนะสมการที่2เป็นทศนิยม1ตำแหน่งเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเราจะเอาสมการที่2คูณด้วย10เหมือนกัน กลายเป็น 5x ลบ 2y เท่ากับลบ7ให้เขาเป็นสมการที่4โอเคนะคะหรือ ถ้าเกิดใครไม่อยากคูณ10ใครจะกำจัดตัวแปรเลยก็ได้นะคะโอเคเนาะอันนี้ครูทำให้ดูสำหรับกรณีที่ นักเรียนแบบว่าไม่ชอบทศนิยมนะคะเราจะได้ทำแบบนี้ได้โอเคเนาะแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นทศนิยม2ตำแหน่งเราก็จะทำการคูณด้วย100โอเคไหมถ้าเป็น3ตำแหน่งก็คูณด้วย 1,000 นั่นเอง อ่ะโอเคพอมาได้สมการที่3กับสมการที่4แล้วเราจะมาทำการกำจัดตัวแปรกันนะคะมาเลือกเอานะคะนักเรียนจะเอาตัวแปรไหนก็ได้นะคะอันนี้ครูขอเลือกกำจัดตัวแปร y แล้วกันนะคะอ่ะมาดูมาโฟกัสที่ y โฟกัสที่ y สัมประสิทธิ์ของ y ยังไม่เท่ากันดังนั้นเราจะต้องทำการหาคอรนอของ y 3กับ2คอรนอคือ6เพราะฉะนั้นเราจะทำให้ y เป็น 6y ให้เป็นพวกนี้เป็น 6y ให้หมดเลย ก็เอาสมการที่3คูณด้วยสมการที่3จาก 3y ไปเป็น 6y แล้วก็ต้องคูณด้วย2เข้าไป อ่ะคูณเข้าไปแต่เวลาคูณต้องคูณทั้งหมดนะไม่ได้คูณแค่ y อย่างเดียวนะคะกลายเป็น 4x ลบ 6y เท่ากับลบ10ตั้งชื่อใหม่นะคะ ให้เขาเป็นสมการที่5อ่ะต่อมานะคะจากสมการที่4จะให้ 2y เป็น 6y นะคะดังนั้นเราจะเอาสมการที่4คูณด้วย3เข้าไป คูณให้หมดเลยกลายเป็น 15x ลบ 6y เท่ากับลบ21เหมือนเดิมตั้งชื่อใหม่ให้เป็นสมการที่6นะคะอ่ะโอเคจากนั้นตอนนี้ y ของเราสัมประสิทธิ์เท่ากันเรียบร้อยแล้วเราจะมากำจัด y กันไปดูเครื่องหมายของ y ก่อน y เครื่องหมายเหมือนกันต้องจับไปลบกันนะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนลบกันนักเรียนจะเอาสมการไหนตั้งก่อนก็ได้นะคะ อันนี้ครูเลือกเอาสมการที่ สมการที่ 6 ตั้งละกันนะคะ ลบด้วยสมการที่ 5 ดูดีๆนะ อ่ะถ้าเอาสมการที่ 6 ตั้งก็ต้องวงเล็บนี้ตั้งก่อน 15x ลบ 6y ลบกับ 4x ลบ 6y ฝั่งขวาก็เป็นลบ 21 ลบกับลบ 10 โอเคนะคะ ฝั่งซ้ายมาถอดวงเล็บให้เรียบร้อย วงเล็บแรกถอดได้เลย วงเล็บหลังต้องเปลี่ยนข้างในเป็นเครื่องหมายตรงข้ามนะคะ เป็นลบ 4x บวก 6y ฝั่งขวา อันนี้ลบจะลบเป็นบวก กลายเป็นลบ 21 บวก 10 นะคะ อ่ะ ฝั่งซ้าย 15x ลบ 4x เหลือ 11x ลบ 6y บวก 6y ก็ได้ 0 นะคะ งั้นตัดทิ้งเลยนะ ส่วนฝั่งขวานะคะ ลบ 21 บวก 10 ก็เหลือลบ 11 จากนั้นเราต้องการค่า x เราก็ย้าย 11 ไปหารนะคะ ได้ค่า x ออกมาเป็นลบ 1อ่ะ ค่า x ได้แล้ว แต่ยังไม่จบถูกไหมคะ เราต้องหาค่า y ต่อถูกไหม เพราะฉะนั้นเราจะเอาค่า x ที่ได้ไปแทนค่า x เท่ากับลบ 1 ในสมการที่นักเรียนเลือกเอานะคะ จะเป็น 1 2 3 4 5 หรือ 6 ก็ได้นะคะ ครูขอเลือกเอาสมการที่ดูแบบเลขน้อยๆแล้วกันเนาะ ครูขอเลือกสมการที่ 3อ่ะ แทนค่าลงไปเลยกลายเป็น 2 คูณกับลบ 1 ลบกับ 3y เท่ากับลบ 5 นะคะ 2 คูณลบ 1 ได้ลบ 2 ลบ 3y เท่ากับลบ 5 ย้ายข้างนะคะ ย้ายไปฝั่งนู้น ย้ายลบ 2 ไปฝั่งนู้นกลายเป็นบวก 2 ลบ 3y เท่ากับลบ 5 บวก 2 นะคะ ลบ 5 บวก 2 มีค่าเป็นลบ 3 เนาะ จากนั้นย้ายไปหาร เพราะฉะนั้นค่า y ของเรามีค่าเป็น 1 นะคะ ได้ค่า y ออกมาเป็น 1 เนาะ อ่ะ สรุปคำตอบด้วยนิดนึง ดังนั้นระบบสมการนี้ มีคำตอบคือ อ่ะคำตอบก็คือลบ 1 กับ 1 นั่นเองนะคะ ข้อที่ 5 ตัวอย่างที่ 5 มันยาวนิดนึงนะคะ ทุกคนถ้ามันยาวๆแบบนี้นักเรียนอาจจะแบ่งเป็น 2 ฝั่งก็ได้นะคะ โอเค